ที่เกาหลีใต้มีข่าวช็อกวงการบันเทิงเกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อจองจุงจี เด็กฝึกหรือ trainee จากรายการ Produce 101 Season 2 มีข่าวว่าเสียชีวิต โดยทางด้านคุณแม่ของจองจุงจี ได้ออกมาโพสต์ผ่านทางบัญชี Twitter ของลูกชายเมื่อวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมา ระบุว่านี่คือคุณแม่ของจองจุงจีค่ะ ลูกชายของฉันตัดสินใจจบชีวิตของตัวเอง ตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าจะบรรยายความรู้สึกของตัวเองออกมาว่ายังไงได้เลย ทั้งนี้จากการเปิดเผยของมารดาจองจุงจีระบุว่าลูกชายเสียชีวิตเมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมา หรือเพียงแค่ 4 วันหลังจากฉลองวันเกิดอายุครบ 30 ปี ขณะที่พิธีศพจัดขึ้นเมื่อวันที่ 11 กันยายน ในส่วนของเรื่องผลงานของไอดอลหนุ่มผู้ล่วงลับรายนี้ นอกจากจะลงแข่งขันในเรียลลิตี้เฟ้นหาศิลปินไอดอลรายการ Produce 101 Season 2 เมื่อปี 2017 ซึ่งเขาคว้าอันดับที่ 64 แล้ว ยังมีผลงานละครเวทีเรื่อง Prison และ The Essence of Love นอกจากนี้จองจุงจีเคยเจอกรณีดราม่าเรื่องละเมิดทางเพศ หญิงสาวรายหนึ่งในโรงหนัง แต่ในเวลาต่อมาเขายืนยันว่าเรื่องดังกล่าวเป็นอดีตสังกัดตั้งขึ้นเพื่อใส่ร้าย และทำให้เขาตัดสินใจอำลาจากค่ายดังกล่าว และจองจุงจียังเปิดใจเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ถูกหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันรายการ Produce 101 ล้อเลียนเขาในหลาย ๆ เรื่อง โดยเขาบอกว่าเหตุการณ์นั้นทำให้เขาเคยคิดจบชีวิตตัวเองมาแล้ว ทั้งนี้ทีมข่าว wernews ขอร่วมแสดงความเสียใจกับการจากไปของจองจุงจีมาณที่นี้ด้วยค่ะ